เฮ้ย <S <S เฮ้ยเพื่อนมึงเห็นที่ไอ้โจลงฟอร์ี่เหรอวะต้องอินโดใหม่เปอินเมกาไหนวะเพื่อนฟาร์รี่ไหนวะคุณก็ลองดูดิวะโอ้ยฟาร์รี่นี้ยังไม่โคตรรวยอ่ะอยู่มาัสมันมาตั้งแต่ทศหนึ่งไม่เคยเห็นมันลงไม่เคยเห็นปีเลยมโป่าวะเฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยมึงแต่ว่าไอ้อะกูเห็นเหมือนไอ้โจม,มีช่องยูทูบไว้นี่วะ แม่งอยากติดตามช่องมันว่ะแต่มันไม่ให้อ่ะเห็นปู๊ติดตามเกือบเหยียบแสนเลยล่ะอยากเข้าไปไลฟ์สดกับมันว่ะเห็นไลฟ์มามีแต่คนญี่ปุ่นอ่ะอยากลองคุยด้วยว่ะทําไงดีวะเฮ้ยเพื่อนโอ๊กอาร์มกูอยากเล่นกีตาร์ว่ะกูสามารถซื้อได้ที่ไหนได้บ้างวะเพื่อนอผมก็เห็นไอ้โจนีกีตา้าวนี่มึงลองถามมันดูดิเฮ้ยนะ่รับไอ้โจมาพอดีเลยนะเพื่อนเฮ้ยไอ้โจนีกว่าเฮ้ยเพื่อนพวกมึงคุยเรื่องอะไรกันอยู่วะ นี่ไงโก้เขาอ,อยากจะซื้อกีตาร์เห็นมึงลงตอร,รี่ซื้อกีตาร์มาอยู่ไม่ใช่เหรอเออดิกูซื้อกีตาร์มาใหม่ก่อนที่พ่อกูจะไปอเมริกาพ่อกูซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดราคาเท่าไหร่วะก็ประมาณสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเยนนะเพื่อนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาทโอ้ยเชื่อโคตรแพงเดียวพูแพงไอ้เจ้าขังเจ็บหนึ่งกี่บาทแม่กูให้มาหมื่นเดียวเองเดียวเจ้าขังที่ไหนซื้อเนี่ยกูวางแหละเพาจริงจริงอะเฮ้ย หนึ่งมืนบาทก็ซื้อได้แล้วเพื่อนหนึ่งมืนบาทก็เล่นได้แล้วเ,เดี๋ยวหนึ่งหมืนบาทอ่ะพวกมึงให้กูพาไปดูปะล่ะเนี่ยใกล้ๆแค่นี้เองกูไม่เป็นไรหรอกเพื่อนกูว่าพอดีนนะบบอแล้วนะ่ะขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วน่ะ เพื่อนๆกำลังคุยอะไรกันอยู่วะกูคุยเรื่องกีตาร์อยู่อ่ะเพื่อนคุณพากูไปซื้อได้ปะเรื่องกีตาร์เหรอเออเนี่ยกูมีรถพอดีเลยมึงจะไปซื้อปหล่ะไปดิเพื่อนไปกันไปเฮยโตเลยเฮ่กีตาร์ไม่มีศูนใจกูเลยว่ะเพื่อน ไม่มีสนใจหรอเออไอ้โจกูว่าไอ้เนี่ยโจมันหลอกเราเปล่าวะไม่ใช่มันขี้โม้เราเปล่าะกูว่างั้นนะเราต้องพิสูจน์อะไรสักอย่างมากูว่างั้นแหละเพื่อนเออมันต้องหาความจริงมั่งนะ้เราไปบ้านมันวันนี้เลยปล่ะก็ไปดิอยากรู้ความจริงแล้วว่ะกูก็อยากรู้เหมือนกันเออมันจะพูดจริงเปล่าวะกูว่ามันโม่ไอ้เหี้ยขี้โม้อยู่ด้วยไอ้เหี้ยโจมันขี้โม้โม้ที่หายเลยเออว่ะงั้นเราต้องพิสูจน์ความจริงแล้วไปเพื่อนไปไปกันเฮ้ยอามเมื่อวานกูแบบ ไปเอาภาพไอ้เชี่ยโจโลงไปค้นในเน็ตดูอะแม่งเอามาจากเด็กเท่านั้นเลยวะโอ้จริงเหรอไอ้เชี่ยเราทำได้ยังไงหนึ่งลองโทรถามไอ้โก้ดูดิไอ้โต๊ะไอ้โก้มันรู้เรื่องหรือเปล่าเออไอ้โก้มันจะรู้เหรอะวะงั้นเดี๋ยวเราโทรบ,บอกมันหน่อยแล้วกันเอ้ยโ,โทรมานี่วะมีอะไรวะโหลเพื่อนเออว่าไงเออ เรื่องไอ้โจอะนะเออเอกูก็ว่างั้นและว่ะเรื่องขี้โม้มนะันนะ่ะนะโอ้เชียกูมันเล่าให้กูฟังอะตั้งแต่เรื่องมันทําบ้านมาห้าแสนกูว่าเป็นเรื่องจริงเวลากูว่าแม่งไอ้เฮียแม่งตอไอ้่ว่ยไอ้เฮียแม่งโกหกหน้านด้าน,าน,านๆกูไปดูเทิร์เอออย่างที่มึงว่ากูไปเซิร์ดเน็ตมาเหมือนกันกูก็เจอมาเหมือนกันเนี่เออลูกบ้านห้าแสนไอ้เฮียลูกคนอื่นเขาดิไอเ้เรื่องเปียโนลงเป็นลงเป็นนเห็นบอกเล่นเปียโนเยียที่บ้านไม่เห็นมีเลยที่ตงกีตาร์ก็ปลอม เฟกเฟกมิวชิบหายกูว่ามันดูเฟกไปว่ะเพื่อนเออคุณว่าไงอ่ะเออกูคิดว่างั้นว่นเเนนะเพื่อนโอเคเออเออแค่นี้แหละเพื่อนกูว่ายัางไงก็เฟกว่ะเออโอเคแค่นี้แหละเพื่อนไว้เจอกันว่ะโอเคเจอกันเจอกันยังไงต่อวะผมเมื่อวานนั่งคุยกันที่ฟุตบาทมึงมึงไม่เปิดสุดหรอโ,โคตรปวดเลยดีแต่ไม่รู้ทำไงได้อ่ะนี่ไงมึงลองแม่งเก้าอี้นี้ดูโอ้ยเ้าอีนเม็ดอินเมตาบะเนี่ย ลองนั่งดูเฮ้ยนั่งสบายจริงวะขอนำเสนอเก้าอี้แคมปิ้ง้าใบเก้าอี้นำเข้าจากประเทศอเมริกาส่วนขาตั้งเก้าอี้นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นรับรองเรื่องคุณภาพดีเยี่ยมซื้อไปเหมาะสำหรับท่านสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษและเด็กรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนราคาเพียง119บาทสามารถสั่งซื้อได้ที่ชอปปี้ l a ซ a ดและห้างสรรพสินค้าทั่วไป เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆท้ายคลิปนะครับเด็กๆโตไปอย่ากโกหกกันเลยนะครับ